คลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นของ Truckers of Europe ภาค สาม นะครับ เป็นเวอร์ชั่นเบต้าอยู่เนาะ เกมนี้นะครับใช้พื้นที่ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมกนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ แต่กราฟิกเนี่ยสวยมากนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ให้เรามาที่ขีดสามขีดก่อนนะครับ ขีดสามขีดปุ๊บ จะมีฟังก์ชันต่างๆ อ่า เห็นไหมครับ ฟังก์ชันต่างๆนะ การสตาร์ทรถนะครับ ให้เราแตะที่รูปกุญแจนะครับ แต่ว่ามันยังไปไม่ได้นะ ยังไปไม่ได้นะครับ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ ก็นี่ไปไม่ได้นะครับ ให้เราแตะสีแดงๆ เห็นไหมครับ ที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงๆ ข้างๆไฟ อ่า กดเบรกก่อน เราถึงจะนี่ไปข้างหน้าได้นะครับ หรือว่าถอยหลังได้ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ สามเหลี่ยมเห็นไหม ฮาซาร์ดนะครับ สามเหลี่ยมตรงเนี้ย ก็คือไฟฉุกเฉินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ ไฟฉุกเฉินนะครับ อ่า ต่อไปนะครับจะเป็นรูปล้อแล้วก็ลูกศรขึ้นลงนะครับ อันนี้คือการยกเพลานะครับ การยกเพลาขึ้นลง เราจะสังเกตไม่ได้นะครับ ภายนอกเนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยแน่นอนว่าในส่วนของรถลากรถยกเนี่ยเอาไว้เวลาเราติดนะครับ เวลาเราติดหรือว่าเราต้องการ อ่า รีเซ็ตกลับมายังเส้นทางนะครับ ก็กดได้เลย อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ detect นะ มันก็คือการถอดพ่วงนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้รับพ่วงก็เลยถอดไม่ได้ แล้วก็ power mode เนี่ย จะเป็นการ เพิ่มนะครับ อัตราการเร่ง ก็คือการเพิ่มความเร็ว เพิ่มอัตราการเร่งของรถนั่นเอง แล้วก็ต่อไปเนี่ย diff lock นะครับ diff lock ตัวนี้ก็เอาไว้ล็อกล้อนะครับ ซ้ายขวาให้มัน ให้มันวิ่งเท่ากันนะครับ ให้มันวิ่งเท่ากัน คือไม่ใช่วิ่งเท่ากันหรอก ให้มันหมุนพร้อมกันนะครับ หมุนพร้อมกันเวลาติดลมนะครับ ติดนั่นติดนี่ติดทรายติดหินอะไรแบบนี้แหละนะครับ อ่า อันสุดท้ายจะเป็นแสงข้างในรถนะครับ บางช่วงบางเวลาเนี่ยมันก็ไม่ติดเหมือนกันนะ ก็ในส่วนของขีดสามขีดก็จะมีแค่นี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับเลขสิบสี่ สิบสองเนี่ย อ่า มันคือ frame rate นะครับ เราก็จะตัดทิ้งไปเนาะ มันเป็น frame rate นะครับ คือถ้า frame rate มันต่ำๆแปลว่าโอเค เครื่องเราอาจจะเริ่มไม่ไหวแล้ว มันจะอาจจะมีการกระตุกนะครับ ถ้า frame rate สูงๆ มันยังลื่นอยู่ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะกระตุกตอนฝนตกนะครับ ฝนตกหนักๆ อ่า frame rate มันจะตกนะครับ อ่า มัน มันจะยังไม่ค่อยตกนะครับ จนกว่าเราจะขับไป ต่อไปนะครับช่องสีแดงนะครับก็คือการ ล้างรถนะครับรถของผมเปื้อนโคลนนะครับเราก็จะทำการล้างรถ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถ สตาร์ทแล้วเนาะกดเบรกก่อนแล้วก็ เคลื่อนตัวเข้าไปครับ ให้มันขึ้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือก็คือการจอดตรงๆกรอบแดงนั่นแหละ เรียบร้อยนะครับ รถของเราก็กลับมาสะอาดนะครับไม่เอี่ยมเหมือนเดิม ต่อไปนะครับการรับงานนะครับการรับงานแต่ขีดสองขีดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า get a job เราสามารถขนของได้นะครับ สี่อย่างนะครับก็จะเป็นรถยกของนะครับรถแมคโครแล้วก็คอนเทนเนอร์นะครับคอนเทนเนอร์เนี่ยบางรอบมันก็เปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนอของที่เราขนนะครับ เดี๋ยวผมจะรับสัก งานหนึ่งเอาเป็นอันนี้แหละเขียวๆนะครับเสื้อผ้าแล้วก็กด get job ไป การถอยรับพ่วงนะครับก็คือการ ถอยเข้าไปจอดปกตินะครับ อ่าตอนนี้มันก็ติดละ นี่นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งใช่ไหมครับก็คือการถอดพ่วง detect นะครับ trailer กดไป อ่าถอดแล้วนะครับ แต่ว่า เกมเนี้ยยังไม่สามารถ ลงจากรถได้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันในการขับเนี่ย ก็ปกตินะครับ จะมีพวกไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็แตรเนี่ยอยู่ตรงปุ่มบังคับนะครับ รถมันจะพังไหมเนี่ย อันนี้คือเสียงแตรนะครับ เสียงแตรเนี่ยจะเหมือนสัญญาณมือถือนะครับ โอ้โห น่ากลัวเนี่ยสำหรับการขับนะครับ ที่ยังไม่มีตอนนี้ก็คือรถ เอ ไอ นะครับ รถบอทกับไฟแดงนะครับ ยังไม่มีนะ สำหรับไฟจราจรนะครับ ผมจะตัดในเรื่องของวงกลมนะครับ หน้าปัด วง วงกลมหน้าปัดเห็นไหมฮะ ทั้งสองฝั่งเนี่ย ทั้งเกียร์แล้วก็ไมล์ออกไปนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูข้างๆเกียร์กับไมล์ ทางด้านซ้ายก่อน ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเตียงนอนนะครับ ซึ่งมันหมดหลอดแล้วก็คือเราต้องนอนหลับนะครับ วิธีการนอนหลับเนี่ยให้เราไปหลับที่ปั๊มนะครับ อ่า แล้วก็ทางขวามือเนี่ยจะเป็น หน้ารถบรรทุกนะครับ แล้วก็จะมีหลอดสี แดงเหลืองเขียวนะครับ เต็มหลอดอยู่ก็คือ ค่าความเสียหายของรถนะครับ ถ้ามันหมดเนี่ย ถ้ามันหมดหลอดมันจะขึ้นให้เรากดซ่อมนะครับ เราก็กดไป แล้วก็ตรงกลางนะครับ ไล่มาจากทางซ้ายก็คือไฟนะครับ ไฟหน้า จอดรถนะครับ นี้ก็คือการเลื่อนนะครับ ขึ้นมานี่ ถ้าใครอยากได้ใหญ่ๆนะครับ ก็เลื่อนมากลับมานะครับ นี่มีทั้งหมดแบบนี้นะครับ สามแบบก็คือแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบลดลงมาแล้วก็แบบใสนะครับ ถัดมานะครับที่ปัดน้ำฝนจะมีสามระดับนะครับ ก็คือ ช้าหน่อยนะครับ เหมือนพัดลม ระดับสองนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นมา แล้วก็ระดับสามนะครับ เวลาฝนตกหนักๆ แล้วก็กล้องวิดีโอเนี่ย ก็จะเป็นมุมมองนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดสองมุมมอง ในรถกับนอกรถนะครับ สำหรับเกียร์นะครับสำหรับเกียร์นะ D N R นะครับ D ก็ เดินหน้านะครับ N คือเกียร์ว่าง R คือถอยหลังนะครับสำหรับใครที่เล่นเกียร์ออโต้เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ความเร็วนะครับ การตั้งความเร็ว เดี๋ยว ต้องรอ สามสิบ อัพก่อนนะครับ มันถึงจะตั้งได้ อ่า ตั้งได้สูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้โห น่ากลัวมากนะครับ มันสั่นแบบน่ากลัวนะครับ อ่ะ ไหนๆเราก็เสียหลักแล้วนะครับ เราก็มาใช้ปุ่ม อ่า รถลากนะครับ ปุ๊บ นี่ กลับมาในเส้นทางครับ ปกติเลย ถ้าใครชนนะครับ ออกนอกเส้นทาง หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย อ่า สมมุตินะ ปุ๊บ อ่า ขี้เกียจถอยนะครับ อะไรแบบนี้ ขี้เกียจถอยละ กดมา นะครับ ข้างบนนะครับ อ่า ดับเบิลยู ที เอช อาร์ นะครับ จะเป็นสภาพนะครับ อากาศ ทางขวาเนี่ย ยาวๆทางขวานะครับ ข้างบนทางล่างจะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับ สามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับ ถ้าเราไม่ปรับนะครับ มันก็ เปลี่ยนกลางวันกลางคืนของมันเองนะครับ เวลาเราขับไปเรื่อยๆ รถสั่นเหลือเกิน ทางด้านขวานะครับ จะเป็นข้างบนเนี่ยจะเป็น ฝนตกนะครับ ปรับมาสุดก็จะเป็นฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นหมอก แล้วแต่เราชอบนะครับ โอเค เดี๋ยวไปขับไปหาปั๊มน้ำมันก่อน เมื่อกี้ผม ไปกด ยกเพลานะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเราแตะเนี่ยมันยกยกเพลาหรือว่าเอาเพลาลงนะครับ เนี่ย มันหายสั่นนะครับ มันหายสั่นนะ อ่ะลองดูนะครับ โอเคไป ผมก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับรถเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่งเสียงแป๊บหนึ่ง มีปั๊มอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าใครกลัวเบรกไม่ทันนะ แตะตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ เราสามารถนอนในปั๊มได้นะครับ ก็คือไปตรงจุดที่มันขึ้นคำว่า sleep นะครับ แถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ นี่นี่นี่ stop engine นะครับ to sleep ก็คือดับเครื่องยนต์นะครับ อ่า ดับเครื่องยนต์ ปุ๊บ แล้วก็เราจะต้องนอนกี่ชั่วโมงนะครับ สูงสุดเนี่ย แปด ชั่วโมง จะเต็มหลอด แล้วก็กดไปนะครับ เราไม่ต้องรอ แปด ชั่วโมงนะ กด sleep ปุ๊บ อ่า เวลามันจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ แล้วก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะ ใครที่ชอบปรับ สภาพอากาศนะครับ ให้ปรับความมืดอะ ความสว่างนะครับ เห็นไหม อ่า ดู ดูหลอดที่นอนนะครับ ทางด้านซ้ายนะ เห็นไหมครับ แต่ข้างล่างเนี่ย ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ข้างบนนะครับ มันเหมือนกับการปรับเวลานะครับ เนี่ย เห็นไหม ถ้าเราปรับมาสุด นี่ นะ เรียบร้อยนะครับ มันกลับมาง่วงเหมือนเดิมนะ เหมือน อ่า เวลาตรงเนี้ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนแบบทีละวัน ทีละวัน ทีละวัน อะไรแบบนี้นะครับ ระวังนิดนึงนะ อ่า ต้องกลับมานอนใหม่นะครับ แบบนี้แหละโอเค เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเรามานอนใหม่นะครับ วิธีการเติมน้ำมันก็ไปจอดนะครับที่ปั๊ม นี่ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ ถ้าใครกลัวรถไหลก็แตะตรงนี้นะครับ ดับเครื่องยนต์แล้วก็กดเติมนะครับ การเติมเนี่ยอาจจะช้านิดนึงเนาะ แล้วก็ถ้าเกมมันเปิดตัวเต็มเนี่ย รถบางคันนะครับ รถบางคันเนี่ยถังน้ำมันอาจจะเยอะ เราอาจจะต้องรอนานนิดนึง เสร็จแล้วก็กดปิดไปเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง ปลดเบรกก่อน ไม่ไป เดี๋ยวนะ โอเค หาจุดนอนต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมง่วงแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ จุดนอนนะ ดับเครื่องยนต์นะครับ ปรับเป็น แปด ชั่วโมงให้เต็มหลอดแล้วก็กดหลับ โอเคครับ ใครที่อยากลองเล่นนะครับ ในเวอร์ชันเบต้าเนี่ย สามารถไปกดโหลดได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าที่คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ กดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ กดติดตั้งได้เลย เกมเนี่ยเป็นเวอร์ชันเบต้านะครับ ไม่ต้องต่อเน็ตเล่นนะ แล้วก็ยังออนไลน์ไม่ได้นะครับ ให้เราลองนั่นลองนี่ก่อน สิ่งที่ยังไม่เปิดตอนนี้นะครับ ก็คือคนขับรถนะครับ กาลาด นะครับ อู่ของเรานี่แหละ แล้วก็พ่วงนะครับ ส่วนงานเนี่ยให้เรารับงานได้อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ สี่งานนะครับ สี่งาน ลองไปเล่นกันดูนะครับ ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับสำหรับเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ปุ่มต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับรถเนี่ย เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะครับ พยายามหาข้อมูล มาอธิบายให้ เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า